PODCAST HR Talk กับผมประคัลภ์ ปัณฑพลังกูรกันอีกวันหนึ่งนะครับ วันนี้เรามาคุยกันเกี่ยวกับทักษะของการบริหารคนที่ ผู้บริหารหรือผู้จัดการจะต้องเปลี่ยนแปลงนะครับ ถ้าเราต้องการทำงานกันแบบ Remote Workplace หรือว่า Remote Working นะฮะ ถ้าท่านผู้ฟังสังเกตดูนะครับ แนวโน้มของการทำงาน ค่อนข้างจะเปลี่ยนไปเยอะทีเดียวตั้งแต่ช่วงที่เราเริ่มมีโควิดระบาดในประเทศไทย ช่วงนั้นที่เรามีการ work from home นะครับ แล้วก็มีการหยุด งานบ้างสลับกันทำงานบ้าง มีความยืดหยุ่นในการที่จะเข้าทำงานหรืออยู่บ้านทำงานมากขึ้น แล้วก็เริ่มมีการกลับเข้ามาสักพักระบาดอีกรอบหนึ่ง สิ่งเหล่านี้มันทำให้พนักงานเนี่ยนะฮะได้เรียนรู้ว่าชีวิตของเขาเนี่ยมันไม่ได้อยู่กับการทำงานตลอด โดยเฉพาะช่วงที่เขาสามารถ work from home ได้เนี่ยเขาสามารถจะใช้เวลาในการทำงานก็ได้ ดูแลคนในครอบครัวก็ได้ ซึ่งมันสามารถยังคงรักษา productivity ของเขาได้อยู่ตลอดนะครับ พอเวลาผ่านไปสักช่วงหนึ่งสิ่งที่พนักงานได้เรียนรู้ก็คือ เขาคิดว่าในอนาคตเนี่ยเขาคงไม่อยากที่จะกลับไปทำงานในออฟฟิศ 100% เต็ม อันนี้เป็นสิ่งหนึ่งที่ ระยะหลังโดยเฉพาะในต้นปีนี้ได้มีการสำรวจกับกลุ่มลูกค้าที่ผมเข้าไปช่วยเรื่องของ HR Project เนี่ยนะฮะ พนักงานส่วนใหญ่ตอบเหมือนกันเลยนะครับ ว่าเขาน่าจะสามารถทำงานอย่างมี productivity ได้ ไม่ว่าจะอยู่ทำงานที่ไหนหรือเวลาไหน ดังนั้น เขาก็เลยอยากให้องค์กรเนี่ยพิจารณาเรื่องนโยบายแบบ remote working หรืออาจจะเป็น flexible working เพิ่มเติม แทนที่จะสั่งให้พนักงานกลับเข้ามาทำงานในบริษัทแบบ 100% เต็มเหมือนก่อนโควิด แล้วก็ยังมีกลุ่มผู้บริหารอีกกลุ่มหนึ่งที่ ไม่เรียกว่าไม่ได้เรียกพนักงานกลับออฟฟิศ 100% แต่เริ่มที่จะมีนโยบาย เรื่องของ flexible working ตั้งแต่ปลายปี 64 แล้ว นะกลุ่มนี้เขาค่อนข้างเล็งเห็นความสำคัญนะครับ คือผู้บริหารกลุ่มนี้ไม่ได้เป็นกลุ่มคนรุ่นใหม่เลยนะฮะ เรียกว่าปะปน คัดแยกได้ไม่ออก คือมีทั้ง Baby Boom มีทั้ง Gen X Gen Y เนี่ยแหละผู้บริหารเพียงแต่ว่าเขาได้เรียนรู้อะครับในช่วงเวลาที่โควิด 2 ปีที่ผ่านไปเนี่ยเขาได้เรียนรู้ว่า พนักงานหลายคนนะก็เขายังคงรักษาผลงานได้ดีนะขนาดว่าทำงานจากที่บ้าน บางคนนี่ผลผลิตหรือ productivity นี่ดีขึ้นกว่าเดิมด้วยซ้ำไป รวมทั้งเขาสังเกตเห็นว่าพนักงานหลายคนมีความสุขในการทำงานมากขึ้น สามารถที่จะออกแบบเวลาออกแบบเรื่องของสถานที่ที่เขาอยากจะทำงานได้ด้วยตัวเขาเอง โดยที่ผลงานไม่ตกเลย ฉะนั้นผู้บริหารกลุ่มนี้ก็เลยเรียก HR มาคุย แล้วก็บอกเลยว่าเอ้ยนโยบายปี 65 เนี่ยผมคิดว่าเราน่าจะใช้เป็น flexible working นะ สาขาหรือว่ามีออฟฟิศหลายแห่งในกรุงเทพก็เริ่มทยอยปิดเลยนะครับ ก็คือเลิกเช่า แล้วก็ปิดไปให้เหลือแค่เพียงที่หนึ่งเดียวที่เดียวเพื่อสลับสับเปลี่ยนกันเข้าทำงาน ซึ่งมันก็เพียงพอนะครับเพราะจากในอดีตเนี่ยเราต้องเข้าออฟฟิศกันหมด เพราะฉะนั้นสถานที่อาจจะไม่พอรองรับ แต่เดี๋ยวนี้เนื่องจากบางคนสลับสับเปลี่ยนกันเป็น flexible นะฮะ working มันก็เลยทำให้ค่าใช้จ่ายต้นทุนเรื่องของค่าเช่าสถานที่มันลดลงไปด้วย ซึ่งผู้บริหารเองก็อ่ะมันก็ดีทั้งคู่ดีกับพนักงานแล้วก็ดีกับบริษัท ก็เลยมีนโยบายเรื่องนี้ออกมา พอนโยบายเรื่องเกี่ยวกับ remote working หรือว่า flexible working ออกมาเนี่ยนะครับ สิ่งหนึ่งที่ไม่เปลี่ยนไม่ได้เลยก็คือเรื่องของวิธีการบริหารคนของกลุ่มผู้จัดการแล้วก็ผู้บริหารที่เอานโยบายเหล่านี้มาทำงานจริง ๆ เพราะถ้าท่านสังเกตนะครับช่วงโควิดที่ผ่านมาเนี่ยผู้บริหารเองหรือว่าผู้จัดการเองที่ต้องดูแลคนดูแลลูกน้องในทีมเขาเองก็ต้องมีวิธีการทำงานที่เปลี่ยนไปเหมือนกัน นะแต่เขาคิดว่าอาจจะเป็นช่วงชั่วคราว เพราะฉะนั้นก็คงไม่มีอะไร แต่ตอนนี้มันจะเริ่มเป็นลักษณะการเปลี่ยนแปลงแบบถาวรมากขึ้น ดังนั้นทักษะในการบริหารของกลุ่มผู้จัดการที่ต้องดูแลพนักงานแบบ Remote Working เนี่ย ก็เลยจำเป็นที่จะต้องเปลี่ยนแปลงหรือว่ามีการพัฒนาเพิ่มเติมต่อยอดกันออกไป ทักษะเหล่านี้มีอะไรบ้างอ่ะตัวแรกเลยก็คือเรื่องของการสื่อสาร การทำงานแบบไม่เห็นหน้ากันเลยเนี่ยนะฮะหรือว่าไม่ได้เจอตัวกันเลยเนี่ยแต่งานยังคงต้องเดินต่อไป นั่นแสดงว่าเราต้องอาศัยการสื่อสารกันมากขึ้น จากเดิมเราเข้ามาในออฟฟิศมองตากันบางทีก็รู้แล้วว่านายกำลังเตือนอยู่ แต่ตอนนี้เรามองไม่เห็นลูกน้องเลย ดังนั้นนั่นแปลว่าคนที่เป็นผู้จัดการจะต้องหมั่นสื่อสารหมั่นสื่อความกับสมาชิกในทีมอยู่บ่อยๆ ยิ่งบ่อยยิ่งดีนะฮะจากประสบการณ์ช่วง work from home ที่ผ่านมาหลายท่านบอกเลยว่า เราต้องทำเป็นลักษณะเป็น over communication กันไปเลย เพิ่มความถี่ในการเช็คอิน เพิ่มความถี่ในการสื่อสาร แต่ลักษณะของการสื่อสารต้องมีศิลปะมากขึ้น ไม่ใช่การสื่อสารเพื่อจิกงาน เพื่อตามงานหรือเพื่อไปกดดันพนักงาน แต่เป็นการสื่อสารเพื่อให้เขาเห็นว่าเรากำลังดูแลคุณอยู่นะ เรากำลังเห็นความสำคัญของคุณนะ กรณีถ้าเขามีคำถามมีข้อสงสัย เขาสามารถติดต่อได้ตลอดเวลานะ อย่าไปเครียด อย่าไปมัวแต่หาคำตอบด้วยตัวเอง จนกระทั่งทำให้ตัวเองผลงานแย่ลงคุยกันได้เสมอ เราต้องส่งสัญญาณให้กับพนักงานรับทราบนะครับว่าแม้ว่าเราจะไม่เจอกัน แม้ว่าเราจะทำงานกันคนละที่คนละเวลา แต่ทุกเวลาเราสามารถสื่อสารกันได้ ซึ่งอันนี้มันเป็นทักษะอันหนึ่งที่ผู้จัดการจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องสร้างขึ้นมาให้ได้ คนที่เงียบๆไม่ค่อยคุยกับใคร ก็ต้องเพิ่มทักษะเหล่านี้ให้มากขึ้นนะครับ แต่อีกด้านหนึ่งก็คงต้องระวังอย่าไปสื่อสารทุกเวลานะครับเพราะหลายคนเองเขาก็บ่นให้ฟังพนักงานนะครับว่า burnout มากๆเลยในช่วงที่ต้อง work from home เพราะว่านายติดต่อมาทุกเวลาเลย นะจะดึกจะดื่นแค่ไหนถึงเวลานอนแล้วอยู่ๆก็จะมีสัญญาณมี notification เตือนขึ้นมาใน LINE บ้างนะฮะใน Messenger บ้าง หรือในแอปต่างๆที่เราใช้ในการสื่อสารการทำงานซึ่งกันและกันเนี่ยนะฮะซึ่งผมว่านี่เราคงต้องเคารพเวลาของแต่ละคนด้วยเช่นกันช่วงกลางวันเราอาจจะต้องกำหนดกฎเกณฑ์เลยนะฮะการทำงานแบบยืดหยุ่นเนี่ยแปลว่าอะไรแปลว่าเราจะคุยกันเราจะประชุมกันตามงานกันเฉพาะช่วงไหนถ้าเลยจากช่วงนี้ไปแล้วก็ขอปัดเป็นอีกวันหนึ่งจะได้ไม่ไปกวนเวลาส่วนตัวเพราะว่าแต่ละคนอาจจะดีไซน์เวลาไม่เหมือนกันแต่มันต้องมีช่วงที่เป็นเวลาที่เหลื่อมกันที่พอจะคุยกันได้นะดังนั้นการสื่อสารกับการเคารพกฎเกณฑ์เรื่องเวลาอันนี้คงต้องเพิ่มเติมกับทักษะของการเป็นผู้จัดการนะครับตัวที่2ก็คือเรื่องของการมุ่งเน้นผลลัพธ์มากขึ้น ผู้จัดการรุ่นเดิมๆนะฮะหรือผู้บริหารรุ่นเดิมที่โฟกัสไปที่กระบวนการทำงานของพนักงานมากไปเช่นต้องเห็นพนักงานนั่งอยู่นะนั่งอยู่บนโต๊ะแล้วต้องนั่งทำงานทั้งวันใครมาเช้าใครกลับดึกแปลว่าผลงานดีแบบรุ่นโบราณเนี่ยเดี๋ยวนี้คงใช้กันไม่ได้แล้วนะฮะ ถ้าท่านมีมุมมองแบบนี้คงต้องรีบเปลี่ยนละกรณีที่บริษัทของเราต้องการใช้แบบ Remote Working นะครับดังนั้นท่านต้องเปลี่ยนเป็นลักษณะของการมองผลลัพธ์ของพนักงานมากขึ้น มอบหมายงานไปเขาจะเอาเวลาไหนไปทำจะทำที่ไหนก็เรื่องของพนักงานไปออกแบบกันเองแต่สุดท้ายแล้วเมื่อถึงเวลาพนักงานคนนั้นจะต้องส่งมอบผลงานให้เราได้อย่างที่ คุยกันเอาไว้ อันนี้คือเราต้องดูจากผลลัพธ์เป็นหลักบางคนก็เถียงกลับมานะผู้บริหารบางคนก็กังวลนะฮะว่าแบบเฮ้ยแล้วเราจะรู้ได้ไงว่าเขาทำงานจริงนี่แหละเนี่ยคือสิ่งที่ต้องเปลี่ยนจริงๆถ้าเรารักที่จะทำแบบ remote working นะหรือ flexible working เนี่ยท่านเองต้องลบความคิดแบบนี้เลยลบข้อกังวลเหล่านี้ไปให้ได้ว่าเอ้ยถ้าพนักงานไม่ทำงานล่ะเราจ่ายเงินเดือนเขาทุกเดือนนะ แล้วถ้าเขาอยู่ๆวันดีคืนดีออกไปเดินเล่นออกไปดูหนังแล้วทำยังไงอ่ะในเวลางานถ้าเราจะ remote working ท่านต้องลบเลยครับ บอกไปเลยว่าให้เขาดีไซน์ของเขาเองแต่ผลลัพธ์ที่ต้องได้ต้องได้แบบนี้นะต้องเป๊ะเป๊ะเป๊ะนะถ้าดีกว่านี้ยิ่งดีแต่ห้ามแย่กว่านี้เราก็จะโฟกัสไปที่ผลลัพธ์ที่พนักงานทำออกมาเป็นหลักแม้ว่าพนักงานบางคนอาจจะตื่นสายหน่อยตื่นเช้าหน่อยสไตล์การใช้ชีวิตไม่เหมือนกันแต่ทุกคนจะต้องมีเหมือนกันคือวินัยในตัวเอง ดังนั้นถ้าเมื่อไหร่เราเน้นผลลัพธ์มากขึ้นนั่นแปลว่าการหาคนคุณสมบัติของพนักงานของเราคงต้องมีการเปลี่ยนแปลงด้วยเหมือนกันจากเดิมเราอาจจะไม่สนใจในเรื่องของ self discipline หรือ commitment นะครับมากนักแต่ในการทำงานแบบ remote working เนี่ยเราจำเป็นอย่างยิ่งที่ต้องได้พนักงานที่มี self discipline ที่สูงมากมีความรับผิดชอบมี commitment ที่สูงดังนั้นสิ่งเหล่านี้ก็คงต้องมาปรับเปลี่ยนตัว core competency ขององค์กรเราให้มันสอดคล้องกับวิธีการทำงานของเราด้วยเช่นกันนะครับเพื่อให้พนักงานเน้นผลลัพธ์ได้ดีขึ้นและผู้บริหารเองก็ไม่ต้องไปนั่งกังวลกับวิธีการทำงานของพนักงานให้มากจนเกินไป นี่คือตัวที่ 2 ตัวที่ 3 ที่ผู้บริหารจำเป็นต้องเปลี่ยนก็คือการเรียนรู้เทคโนโลยีใหม่ๆมากขึ้น เพราะว่าการทำงานแบบ remote working เนี่ยนะครับที่เราสามารถทำได้ก็เนื่องจากความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีแอปพลิเคชันต่างๆที่ได้รับการพัฒนาอย่างก้าวกระโดดดังนั้นผู้บริหารผู้จัดการจำเป็นอย่างยิ่งนี่นะครับที่ต้องเรียนรู้ การใช้งานเทคโนโลยีใหม่ๆแบบนี้จะต้องปรับตัวให้ทันเพราะผมเชื่อว่าในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้ามันก็อาจจะเกิดเทคโนโลยีใหม่เข้ามาใช้อาจจะมีเรื่องของ Metaverse มีอะไรที่มันปรับให้มันมีความเป็นจริงเป็นจังและสามารถใช้ในการทำงานได้มากขึ้นดังนั้นการใช้งานในรูปแบบเดิมที่เราเคยใช้เมื่อสักปีที่แล้วเนี่ยเปลี่ยนไป1ปีมันอาจจะต้องเปลี่ยนโดยสิ้นเชิงนั้นผู้บริหารสำคัญนะครับนอกจากการสื่อสารการมุ่งเน้นผลลัพธ์ของพนักงานเราเองจำเป็นอย่างยิ่งที่ต้องเรียนรู้เทคโนโลยีใหม่ๆต้องตามให้ทันเราจะมาอ้างว่าโอ๊ยผมแก่แล้วอายุเยอะไม่ใช่ละเพราะว่าไม่ว่าจะวัยไหนก็สามารถจะเรียนรู้ได้ดังนั้นถ้าเราอยากจะตามให้ทันดูแลพนักงานให้ดีบริหารผลงานออกมาให้ได้ผลเนี่ยท่านต้องเรียนรู้เทคโนโลยีใหม่ๆเพิ่มมากขึ้นนะครับ ตัวสุดท้ายก็คือเราคุยกันไปแล้ว ในประเด็นเรื่องผลลัพธ์ก็คือคุณสมบัติของพนักงาน ท่านเป็นผู้บริหารเวลาท่านเลือกพนักงานเข้าทำงานเนี่ย เวลาท่านสัมภาษณ์นะฮะท่านมีโอกาสได้ร่วมสัมภาษณ์กับ HR เราคงต้องมีการเปลี่ยนวิธีการคัดเลือกคนเข้าทำงานในองค์กรที่เราเป็น flexible หรือ remote working ด้วยนะครับเพราะว่าเราไม่ได้มีการเจอหน้ากันทุกวัน ดังนั้นเราต้องมั่นใจว่าคนที่เราเลือกมาเนี่ยเขาทำงานแบบเอกเทศได้โดยที่ไม่ต้องควบคุมใกล้ชิดเขามีความรับผิดชอบในตัวเองที่สูงพอที่จะมาสร้างผลลัพธ์ให้เราคือถ้าเราใช้คุณสมบัติแบบเดิมในการสัมภาษณ์ในการหาคนเราก็จะได้คนแบบเดิมซึ่งต้องนั่งคอยจ้องคอยดูเขาทำงานมีนะครับพนักงานหลายคนทีเดียวที่ยอมรับตรงๆเลยนะครับว่าเขาทำงานที่บ้านไม่ได้จริงๆเพราะว่าไม่มีใครดูเขาอยู่ นะเขาก็เลยอิสระเลยนะฮะแบบว่าลันลาลันลาไปเรื่อยๆได้ แต่พนักงาน เหล่านี้เขาก็ยังบอกว่าเขาต้องการคนที่ดูแล ต้องการคนที่เฝ้าดูเขาอย่างใกล้ชิดดังนั้นถ้าเราจะใช้ Remote Working เราคงรับพนักงานแบบนี้ไม่ได้ถูกไหมฮะเราต้องรับพนักงานที่ไม่ต้องดูแลใกล้ชิดแต่สามารถจะสร้างผลลัพธ์ให้เราได้ดี นี่ก็คือ 4 คุณสมบัตินะครับ 4 ทักษะหรือ 4 วิธีการทำงานที่ต้องเปลี่ยนแปลงในฐานะที่ท่านเป็นผู้บริหารหรือผู้จัดการในกรณีที่เราต้องการเปลี่ยนแปลงวิธีการทำงานเป็นแบบ Remote Working นะครับเพื่อให้ผลลัพธ์ออกมายังคงรักษา productivity หรืออาจจะเพิ่ม productivity ให้สูงขึ้นได้อย่าลืมนะฮะการเปิดใจกว้างเชื่อมั่นในตัวพนักงานที่เรารับเข้ามา สื่อสารให้บ่อยขึ้นดูผลลัพธ์ของการทำงาน แล้วก็วิธีคิดวิธีการทำงานของพนักงานเป็นหลัก เราเองก็คงต้องยอมรับวิธีการทำงานของพนักงานแต่ละคนที่เขาอาจจะออกแบบวิธีคิดวิธีการทำงานในแต่ละวันที่แตกต่างกันออกไป เพราะว่าเราต้องจะมาบังคับให้ทุกคนเหมือนกันคงไม่ได้แล้วในยุคนี้นะครับ นี่ก็คือพื้นฐานสำคัญนะฮะของคนที่จะเป็นผู้จัดการแล้วก็ผู้บริหารที่ดีสำหรับการทำงานแบบ Remote Working นั่นเอง ก็ฝากประเด็นวันนี้ไว้ประมาณนี้นะครับพบกันใหม่ในครั้งหน้าขอบคุณครับ สวัสดีครับ